เดี๋ยวเรามาเก็บหอยกันพี่น้อง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้ว หาดเสาเอียงอยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศคือดีมาก พาเดินเล่นกันไปดูเสากันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไม่หมด ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเรื่อยๆ อ๋อ มันจะเห็นเสาเอียงนี่ จุดขายของเขาก็คือเสาเอียง มันก็ เป็น เหมือน ไม่ใช่เหมือนนะ เขาสร้างไม่เสร็จครับตรงนี้จะเห็น ว่าตึกข้างหลังที่เราเดินมายาวเลยนะ คือเหมือนมันจะเจริญแต่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาสร้างเสร็จแล้วไม่มีคนมาหรือเปล่า มันก็เลยเป็นการสร้างไม่เสร็จ ก็เลยเป็นประติมากรรมไว้ให้เราดู ต่างหน้า ก็เลยเป็น จุด ขายของเขาหาดเสาเอียง ไปดู ข้างบนนี้จะเป็นทางขึ้น อ๋อเขาเลี้ยงนกนางแอ่นนะ อ๋อมันไม่ใช่ตึกร้างครับเป็น ตึกที่เขาเอาไว้เช่าเลี้ยงนกนางแอ่น นี่ไง นี่แหละ ที่มาของหาดเสาเอียง นี่ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง หลบแดดกัน มันเป็น เสาที่เขาสร้างไม่เสร็จนะ เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ตอนที่ยุครุ่งเรืองอ่ะเขาสร้างมาแล้ว มันไม่เสร็จ มันก็เลยกลายเป็นจุดขายแบบโดยที่ไม่รู้ตัวมั้งแล้วก็ตั้งชื่อว่าหาดเสาเอียง หาด หาดที่ชะอำนะครับมันยาวมากก็คือ เราสามารถลงได้ทุกที่แล้วก็คนก็จะลงที่แบบมันเจริญหน่อยของกินหาง่ายๆก็คือหาดมันเยอะมาก จุดเริ่มต้นของหาดนี่อยู่ แหลมเนี่ยที่เราจะไปแต่ จุดเริ่มต้นเราเข้าไม่ได้นะครับมันเป็น เหมือนภูเขาเหมือน ทางเหมือนไอ้ ป่าน่ะเข้าไม่ได้ เราก็เลยจะไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ ที่หาดจุดเริ่มต้นของภาคใต้ ไปดูใกล้ๆกัน หาดเสาเอียงมาถึงแล้ว เรามาถึงหาดเสาเอียงแล้ว ถึงแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับหาดเสาเอียง โอ้ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตรงที่รอบๆอ่ะ คือมันสวยมากเลยนะ แต่คนไม่ค่อยลงกัน เพราะว่า มันไม่ค่อยเจริญ แต่อากาศอ่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดหมดทุกอย่างเลย สวยมาก นี่ เป็นต้นเสาเอียง เขาก็เลยได้ชื่อว่าหาดเสาเอียง เข้าไปดูใกล้ๆ นี่ เป็นเสาที่ เอียงต่อกันยาวฝั่ง เป็นเสาที่เอียงแบบ สร้างไม่เสร็จอะแล้วก็ โดนกระแสน้ำทะเลซัด ก็เลยเอียงไปมา สร้างไม่เสร็จ จะบอกเลยว่าแต่ละที่ของ หาด เราก้าวย่ำเท้าเข้ามา ภาคใต้ จุดขายของเขาก็คือหาดสวย ทะเลใส ทรายสวย ถ้าใครจะมาเที่ยวนะ ผมแนะนำเลยภาคใต้ ดูนี่ดิ มันโอ้ยดูนี่ดิ หอย เนี่ย นี่ หอย นี่ นี่ หอยแบบตัวเป็นๆอ่ะ นี่ อันนี้ก็ตัวเป็นๆเดี๋ยวนี่หอยหวานนะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดู นี่ หอยตัวเป็นๆเลย โอ้ เดี๋ยวเรามาเก็บหอยกันพี่น้อง โอ้ย ดูเขากำลัง นี่ โอ้ชอบมาก แต่ไม่อัดไม่ลงครับเขาบอกว่าร้อน แม่กับลูกเขาไม่ลงเขาบอกว่าร้อนไม่ลง โอ้บอกเลยแล้วว่า เสียใจ หาดสวยน้ำใส เหมือนเดิม ทำพิธี ดำน้ำลงน้ำได้ไหม เช็คก่อน ดูได้นะ เป็นไง หาดสวย เดี๋ยวลองมาเก็บหอยกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บหอยไปฝากไบแอนกัน ตัวนึง มันลงไม่ทันนะครับมันลงไม่ทันมันก็เลยต้องลงพื้นข้างล่าง น้ำกำลังลงอ่ะ คือหอยมันต้องลงตาม มันลงไม่ทัน ดูนี่ดิ สวยมาก ที่ผมชอบก็คือมันไม่มีขยะ มันไม่มีขยะ ผมไปเล่นหาด แถว ชลบุรีลงไปนะแถวนั้นอ่ะ เราลงไปเล่น โอ้ย ขยะพันแขนพันขาพันคอ สารพัด ถ้าคุณจะมาเที่ยวทะเล ผมว่าลงใต้ลงมาดีกว่า ขับรถชั่วโมง2 ชั่วโมง นี่คุณจะได้เห็นแบบ มันต้องธรรมชาติจริงๆนะ คนไม่ค่อยมานะเราจะสามารถที่จะไปได้อย่างนี้ เดี๋ยวเก็บหอยไปฝากแม่นะ ทะเลสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างโขดหินว่าจะมีอะไรให้เราเก็บบ้าง ผมรับประกันเลยว่ามันต้องมีให้เราเก็บเพราะว่า หาด วันก่อนคนไม่ค่อยมากัน หอยเยอะมากเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเก็บหอยไปฝากแบนกัน โอ้จะดูอย่างนี้พาแว่นไปเก็บหอยแล้ว เก็บอะไร โอ้โขดหิน ไปดูว่าพี่เขาเก็บอะไร นี่คือโขดหิน แน่โขดหินเสาเอียง พี่เขาน่าจะเก็บหอยนะผมว่าที่มันขึ้นมา เขาน่าจะเก็บหอยอ่ะ น่าจะเป็นหอยที่ อันเดียวกันกับผม โน่นเห็นตึกไหมครับ ทีแรกเราก็เข้าใจว่าเป็นตึกร้างเขาน่าจะ สร้างเพื่อให้นกนางแอ่นมาอยู่หรือไม่ก็สร้างแล้วมันไม่มีคนเช่าก็เลย ปล่อยให้นกนางแอ่นมาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทะเลสวยน้ำใสจริงๆนี่ เดี๋ยวเก็บหอยไปฝากไบอัน มันลงไม่ทันนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังลง แต่หอย มันต้องขึ้น เพื่อที่จะลงตามน้ำอ่ะ อันตรายอันนี้อันตราย ครับ เราก็ได้หอยมาจำนวนหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้เอาไปกินนะ เราจะเอาไปปล่อยอีกหาดหนึ่ง เพราะว่าหาดนี้มันเยอะมาก เป็นอีก EP หนึ่งที่ผมไม่ อยากมาบ่อยๆ สวยมากทะเล ถ้าทะเลแบบสกปรก แบบอันนี้เยอะไม่ค่อยอยากลงไปเนาะ กินได้ไหม เยอะมากเลย นี่เขาน่าจะเก็บตัวนี้แหละ ว่า นี่ ได้มากำหนึ่งอ่ะ ถ้าเอาอะไรมาใส่ก็น่าจะได้เป็นคุกอ่ะ กินได้นะเพื่อนๆ แล้วเอาไปฝากไว้อันกัน หาดเสาเอียงของเรา ดูสิ ไม่มีขยะเลยนะ ขยะก็จะเป็นแบบเศษไม้อย่างเงี้ย ขยะมันจะเป็นเศษไม้อะไม่เหมือนถุงพลาสติกที่เราเคยเจอกัน ไม่เป็นอย่างนั้นเลย โอเคครับ หาด เสาเอียงเราก็ พอละ ก็คือเก็บกบโกยความสุขไว้เบาหยาดกอบโกยความสุข ชีวิตเฮาก็บ่ต้องอิหยังมากมายครับ มีความสุขพอแล้ว ล้างมือ ถ้าใครชอบสไตล์แบบเที่ยวแบบนี้ ลงใต้เถอะพี่น้องเชื่อผมสิ หอยเยอะมาก มันก็เนี่ยมันกำลังขึ้นนะครับ ดูดิ นี่ ดูนี่ นี่ ดู เยอะมาก เดี๋ยวเอาไปฝากไบแอนกัน โอเค <laughs> อันนี้ก็เลยมาหลายนาทีแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ หาดเสาเอียงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาดต่อไปกันเลย ไป